ภาพชัดเสียงดังจ้า ชัดดีจ้า โอ้ขอบคุณนะคะ กำลังเริ่มแล้วนะคะ
นะครับตอนนี้นะครับเวลาก็จะแปดโมงครึ่งนะครับยังเหลือเวลาอีกสี่นาทีนะครับ
หลานย่าสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า นี่นะคะ สุดหล่อนะคะ
อ่าขอให้ท่านได้เตรียมนะครับขบวนนะครับรูปขบวนนะครับ
ไปแล้วนะคะ
ในการที่จะนำองค์พระกฐินนะครับเข้าบริเวณวัดน้ำอูนนะครับ
เตรียมเตรียมเตรียมแล้ว
ขอให้ท่านได้เตรียมเลยนะครับ
อากาศไหนสาวเจ้ยไม่หนาวค่ะ
ครับทางคณะกรรมการเจ้าที่นะครับที่กำหนดจุดตั้งขบวนนะครับก็ขอ
โอ้มันย้อนแสงเนาะ
เชิญทางคณะกรรมการนะครับเจ้าหน้าที่นะครับกำหนดจุดการตั้งขบวนนะครับ
กำลังตั้งขบวนแล้ว
ตอนนี้นะครับทาง กฐินนะครับ องค์กฐินนะครับของทาง คุณนะครับชัยพลวิภานะครับแล้วก็คุณแม่ป้อมนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับ ได้นำองค์กฐินเข้ามาใน ประดับพิธีนะครับร่วมกับ
มันย้อนแสงเนาะ
การทำบุญนะครับของพ่อแม่พี่น้องนะครับคณะศาสตราพุทธศาสนิกชน นะครับที่เราได้ตั้งจิตตั้งใจ ได้ร่วมนะครับในการทำบุญใหญ่บุญหลวงในครั้งนี้ นะครับวันนี้เรามีการถวายพระกฐินแล้วก็เรามีการทำพิธียกช่อฟ้า อุโบสถนะครับหรือวิหารวัดน้ำมูลของเรานะครับ
ครับก็สำหรับคณะศรัทธาวัดน้ำอูนนะครับที่ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับก็สามารถจะช่วยเป็นยิบเป็นจับนะครับ
ย้อนแสงเนาะ
บริวารกฐินทั้งหมดนะครับก็ช่วยกัน
นะคะหอกอง
ยิบจับคนละอย่างนะครับเพื่อจะเข้าร่วมขบวนนะครับในการแห่องค์พระกฐินนะครับ
เพิ่นย้อนแสงนะคะเราก็มาอยู่ฝั่งตรงนี้นะคะ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราขอทาง โรงทานนะครับที่ รวมนะครับของวัดน้ำอูนของเขาก็มีครอบครัวของคุณมอนปันเสานะครับได้นำนำเต้าหู้นะครับมาร่วมนะครับในโรงทานนะครับครอบครัวของคุณวิทูลเพชรงามนะครับ
ค่ะคุณพี่ คุณพี่ราตรีสวัสดีค่ะนี่นะคะ จะเป็นของหอกองของคุณแม่วันธนานะคะ
ครอบครัวของคุณประจันคุณแปลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นของฝากนะครับในร่วม โรงทานในวันนี้ครับ
โอ้ดังมากเลยนะคะ
นะครับก็มีแจ้งมาแห่งหนึ่งท่านนะครับที่ได้นำนะครับอาหารภัตตาหารเพลนะครับมาถวายแด่พระสงฆ์นะครับเป็นครอบครัวของ ท่าน พระโคสุริยา นะครับ หรือว่าคุณสุคนทิพย์นะครับนะครับอบตหมู่สองนะครับได้นำภัตตาหารมาถวายร่วมถวายแด่พระสงฆ์ ครับสำหรับขบวนนะครับน่าจะเริ่มออกแล้วนะครับมาเพื่อไปตั้งขบวนนะครับคณะกรรมการนะครับช่วยแสดงความรับระเบียบด้วยนะครับเด้อ
ครับทีนี้นะครับทางคณะสถาบันบูรก็ได้รับความ กรุณานะครับจาก คณะสถาบันเจตวันนะครับอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านโดยการนำของท่านผู้ใหญ่ธวัชชัยมายะนะครับ
สาธุสาธุสาธุ
แล้วก็ทาง ผู้ใหญ่นะครับวรินทร์จินแปงนะครับผู้ใหญ่บ้านป่าสางการนำคณะสถาบ้านป่าสางนะครับและก็ช่างฟ้อนนะครับ
เดี๋ยวก็
วันนี้เราจะมีการฟ้อนครับของกฐินนะครับเป็นฟ้อนล่องน่านนะครับวันนี้ทาง
เริ่มแล้วนะคะ ขบวนแห่
คณะ วงกฐินนะครับของคุณชัยพลนะครับวิภา และคณะนะครับเอฟซีพลังหมดนะครับก็จะได้มาเห็นแล้วว่าการฟ้อนล่องน่านของเรา นะมีทั้งหมดอยู่เก้าท่านะครับท่านรองมนัสนะครับ
อ่านะครับสำหรับท่าฟ้อนล่องน่านนะครับเดี๋ยวทางท่านปลัดเปิ่นจะได้เรียบเรียงนะครับอันนี้เปิ่นอยู่สายตรงเนาะ <laughs> อยู่สายอำเภอปัวนะครับสายเหนือนะครับอันนี้ก็เป็นเปิ่นหู้เรื่องดีนะครับเปิ่นอยู่หิมน้ำน่านนะครับสำหรับผมเนี่ยอยู่หิมน้ำอุ่นน้ำแขวงเนาะ
น้องๆนะคะนางรำนะคะ สวยมากเลยนะคะ
<laughs> ผมก็จะรู้เรื่องนะครับ